ในพระราชวังที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง มีห้องลับหนึ่งถูกปิดตายมานับร้อยปี ว่ากันว่าที่นั่นคือสถานที่ซึ่งครูหญิงลึกลับ เคยสอนศาสตร์แห่งความใคร่ให้จักรพรรดิองค์ก่อน แต่ไม่มีใครรู้ ว่าความรู้นั้นไม่ใช่เพียงเรื่องของร่างกาย แต่คือพิธีต้องห้ามที่แลกด้วยวิญญาณของผู้เรียน คืนนี้เราจะพาคุณเข้าไปในห้องนั้น ห้องที่เสียงกระซิบของครูยังไม่เคยเงียบ และความลับของจักรพรรดิกำลังรอให้คุณค้นพบ เปิดเผยความลับของครูผู้สอนศาสตร์แห่งความใคร่ให้จักรพรรดิ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดผ่านม่านไหมบางๆ กลิ่นกำยานหอมอ่อนลอยวนในอากาศ ห้องเรียนลับอยู่ลึกในพระราชวังด้านใน เงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของชายหนุ่ม จักรพรรดิหนุ่มนั่งนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความสงสัยและความกระหายรู้ ตรงหน้าเขา หญิงวัยกลางคนในชุดผ้าไหมสีดำ ใบหน้าเรียบสงบแต่แววตาเย็นเฉียบจนเหมือนน้ำแข็ง เธอคืออาจารย์หลิง หญิงผู้ถูกลือว่าเป็นครูสอนศิลป์แห่งการเร้าอารมณ์ คนที่จักรพรรดิองค์ก่อนยกย่องว่าเป็นผู้รู้เรื่องกายและใจมนุษย์มากที่สุด ทุกสัมผัสคือพลังเสียงเธอเอ่ยเบา เสียงนั้นนุ่มแต่แฝงความแข็งแกร่ง เธอเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมของสมุนไพรจีนโบราณปะทะจมูกทำให้หัวใจของจักรพรรดิเต้นแรงขึ้น อาจารย์หลิงวางมือบนโต๊ะไม้จันทน์ปลายนิ้วของเธอลากเบาๆไปบนผิวไม้ เสียงขูดแผ่วเบาดังขึ้นราวกับบทสวดต้องห้าม เจ้าจะต้องเรียนรู้ว่าความสุขสามารถฆ่าได้ จักรพรรดิขมวดคิ้ว คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดลึกลงในใจ เธอจ้องมองเขาไม่กระพริบ ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งไฟและเงา เสียงประตูปิดสนิท เงาไฟจากตะเกียงเริ่มไหว ผนังห้องสะท้อนเงาของทั้งสอง ร่างหนึ่งนิ่งงันอีกหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เธอยกมือขึ้น แสงจากแหวนทองบนปลายนิ้วสะท้อนเข้าดวงตาเขา ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นในความมืด เย็นยะเยือกจนเลือดในกายเหมือนหยุดไหล จักรพรรดิหันมองรอบตัว แต่ไม่มีใครอยู่ อาจารย์หลิงยืนอยู่ตรงหน้า แต่แววตาเปลี่ยนไป เธอกระซิบช้าๆว่า เมื่อการเรียนรู้จบลง เจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงของอาจารย์หลิงยังคงก้องอยู่ในหัวจักรพรรดิ หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างไม่อาจควบคุม เหงื่อไหลซึมตามขมับ อากาศในห้องเริ่มอึดอัดราวกับไม่มีออกซิเจน กลิ่นกำยานที่เคยหอมอ่อนกลับกลายเป็นกลิ่นไม่ฉุน แสงจากตะเกียงค่อยๆสั่นระริก เงาของหญิงตรงหน้าบิดเบี้ยวไปตามเปลวไฟ เธอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าดังชัดเจนในห้องเงียบ เจ้าอยากรู้หรือไม่ว่าพลังของร่างกายมนุษย์สามารถปลุกปีศาจได้ เสียงของเธอเปลี่ยนไป ต่ำลึกและสั่นสะเทือนในอก จักรพรรดิลืนน้ำลาย ความอยากรู้อย่างประหลาดแทรกซึมในความกลัว อาจารย์หลิงยกมือขึ้นแตะอกของเขา ปลายนิ้วเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แต่เมื่อสัมผัสนั้นลากลงอย่างช้าๆ กลับรู้สึกเหมือนถูกไฟลวก เขาสะดุ้งหายใจแรง แต่ร่างกลับขยับไม่ได้ จงอย่าต่อต้าน เธอพูดช้าๆ เสียงนั้นเหมือนสะกดจิต นี่คือขั้นแรกของการตื่นรู้ แสงไฟทุกดวงในห้องดับวูบ ความมืดเข้าครอบคลุมทันที เหลือเพียงเสียงลมหายใจของทั้งคู่ และเสียงหัวใจที่เต้นดังก้องในความว่างเปล่า ในเงามืด เขารู้สึกถึงบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวรอบตัว เหมือนเงาที่มีชีวิต ลูบผ่านต้นคอแขนและหลัง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ในขณะเดียวกัน ร่างกายกลับรู้สึกเร่าร้อนจนน่ากลัว นี่คือสิ่งที่จักรพรรดิองค์ก่อนเรียนรู้ เสียงของหลิงดังขึ้นอีกครั้ง เขาคิดว่าเป็นเพียงศาสตร์แห่งความสุข แต่แท้จริงแล้ว มันคือประตูสู่อำนาจที่มนุษย์ไม่ควรเปิด เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มดังขึ้น เหมือนหลายร้อยเสียงพูดพร้อมกันในภาษาที่เขาไม่เข้าใจ จักรพรรดิพยายามปิดหู แต่เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหัว เป็นเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงขอชีวิต เขาตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ริมฝีปากขยับ แต่เหมือนถูกพันธนาการด้วยเงามืด ทันใดนั้น ไฟตะเกียงสว่างวับขึ้นมาอีกครั้ง อาจารย์หลิงยืนอยู่ตรงหน้าเขา ใบหน้าของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผิวหนังสีขาวจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิว ดวงตาสีดำสนิทเหมือนบ่อไร้ก้น เจ้าคือผู้สืบทอดองค์ต่อไป เธอพูด แต่เจ้าต้องยอมแลกบางสิ่ง จักรพรรดิหอบหายใจ ยอมแลก อะไร เขาถามเสียงสั่น เธอหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มของเธอเผยให้เห็นฟันคมเหมือนงาเสือ สิ่งที่เจ้ารักที่สุด เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ภาพของพระมเหสีและลูกน้อยแวบเข้ามาในหัว ไม่เขาร้อง แต่ในวินาทีนั้น เงาดำจากพื้นค่อยๆลอยขึ้น กอดรัดขาเขาไว้แน่น อาจารย์หลิงก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเธอก้องในหัว เธอยื่นมือมาสัมผัสหน้าผากของเขา ทันใดนั้นภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุน เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงกรีดร้องประสานกันเป็นหนึ่ง แสงสุดท้ายในห้องดับลง เหลือเพียงความเงียบ และลมหายใจที่หายไปของจักรพรรดิหนุ่ม ความเงียบกินเวลาเนิ่นนาน ไม่มีแสงไม่มีเสียง มีเพียงความมืดที่หนาทึบจนแทบกลืนกินทุกสิ่ง เมื่อสติกลับมา จักรพรรดิรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ปลายนิ้ว เขายกมือขึ้นช้าๆ มองเห็นเพียงเงาเลือนรางของมือที่ไม่เหมือนเดิม เส้นเลือดสีดำคลืบไหลใต้ผิว เหมือนของเหลวมีชีวิตกำลังเคลื่อนไหวในร่างเขาเอง เกิดอะไรขึ้นกับข้า เสียงเขาแผ่ว แต่ในความมืดนั้น เสียงของอาจารย์หลิงตอบกลับมาทันที พิธีกรรมได้จบลงแล้ว เธอปรากฏกายขึ้นช้าๆราวกับลอยออกมาจากความมืด รอบตัวเธอมีหมอกสีเทาเคลื่อนไหวอย่างมีชีวิต ในดวงตาของเธอไม่มีประกายมนุษย์หลงเหลือ ตอนนี้เจ้ามีพลังที่จักรพรรดิองค์ก่อนทุกคนเคยปรารถนา เธอพูดเสียงเรียบ แต่เจ้าก็จะไม่มีวันกลับเป็นเหมือนเดิม จักรพรรดิพยายามลุกขึ้น ขาเขาสั่น แต่กลับพบว่าร่างกายเบากว่าที่เคย ทุกการเคลื่อนไหวรวดเร็วเกินมนุษย์ เขาได้ยินเสียงในระยะไกล เสียงทหารยามคุยกันหลังประตู เสียงลมหายใจของพวกเขา เสียงหัวใจที่เต้นอยู่ใต้เกราะเหล็ก ข้าได้ยินทุกอย่างเขาพึมพำ อาจารย์หลิงยิ้ม นี่คือประตูแห่งพลัง เมื่อกายเจ้าตื่นรู้ โลกทั้งใบจะเปลือยให้เจ้าเห็น แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งในหัวดังขึ้น เสียงของผู้หญิง เสียงของพระมเหสี ฝ่าบาทอย่าทำเช่นนี้ เสียงนั้นอ่อนโยนแต่แฝงความเจ็บปวด จักรพรรดิสะดุ้ง หันมองรอบห้อง ไม่มีใครอยู่ เพียงอาจารย์หลิงที่จ้องมองเขาด้วยสายตาเยือกเย็น เสียงนั้นคืออะไร เขาถาม ความทรงจำของเจ้ากำลังถูกทดสอบ หลิงตอบ ทุกจักรพรรดิที่ผ่านการสอนนี้ ต้องเลือกระหว่างความรักหรืออำนาจ เธอชี้นิ้วไปที่กระจกบานใหญ่หลังห้อง ในกระจกสะท้อนภาพของพระมเหสี เธอยืนอยู่ในห้องบรรทม อุ้มลูกน้อยไว้แนบอก น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ในมือของเธอถือมีดสั้นเล่มหนึ่ง นี่มันเรื่องโกหก จักรพรรดิร้อง แต่ภาพในกระจกเคลื่อนไหวต่อ พระมเหสีเงยหน้ามองขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวัง จากนั้นเธอค่อยๆยกมีดขึ้น จักรพรรดิพุ่งเข้าไปหากระจก แต่เมื่อสัมผัสพื้นผิว แรงบางอย่างผลักเขากลับ อาจารย์หลิงเอ่ยเสียงเรียบ เจ้าสามารถหยุดนางได้ แต่ต้องยอมแลกสิ่งหนึ่ง สิ่งใด เขากัดฟันถาม จิตวิญญาณของเจ้าเอง จักรพรรดิยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ภาพของลูกน้อยในอ้อมแขนของมเหสีปรากฏชัด น้ำตาไหลริน ข้าจะยอมทุกอย่างเพื่อพวกเขา หลิงก้าวเข้ามา วางมือเย็นเฉียบบนหน้าอกของเขา เช่นนั้นเจ้าจะเข้าใจคำสาปของผู้สอน เธอพูดช้าๆ เสียงลมพัดแรงขึ้น แสงสว่างแตกกระจายรอบตัว ทุกสิ่งหมุนวนราวกับพายุ เสียงกรีดร้องของพระมเหสีดังขึ้นจากในกระจก จักรพรรดิพุ่งเข้าไปอีกครั้ง คราวนี้กระจกแตกกระจาย เศษกระจกลอยอยู่กลางอากาศ แต่แทนที่เลือด สิ่งที่ไหลออกจากร่างเขาคือหมอกสีดำเข้ม หมอกนั้นห่อหุ้มร่างเขาไว้ทั้งตัว เมื่อทุกอย่างสงบ ห้องเรียนลับกลับมาว่างเปล่า อาจารย์หลิงหายไป เหลือเพียงจักรพรรดิที่ยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ในมือของเขาถือเศษกระจกหนึ่งชิ้น ในนั้นสะท้อนภาพของพระมเหสี แต่ใบหน้าของเธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป และในวินาทีนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เสียงของอาจารย์หลิง เมื่อเจ้าช่วยคนที่รักที่สุด เจ้าก็ได้มอบวิญญาณให้ข้าโดยสมบูรณ์ จักรพรรดิทรุดลง ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เสียงหัวเราะของหลิงดังขึ้นจากทุกทิศทาง ประตูวังเปิดออกอย่างแรง สายลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมเงาดำที่แผ่คลุมทั่วราชวัง และในเงานั้น รอยยิ้มของอาจารย์ผู้สอน ค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้งในเงากระจกแตกที่อยู่ในมือเขา สายลมเย็นพัดแรงผ่านช่องหน้าต่าง ม่านไหมปลิววูบเหมือนผีเฝ้ารอ จักรพรรดิยังคงยืนนิ่ง ร่างสั่นสะท้านอยู่ท่ามกลางแสงไฟที่ริบหรี่ เศษกระจกในมือเริ่มแตกละเอียด สะเก็ดเล็กๆลอยขึ้นกลางอากาศ แต่ละชิ้นสะท้อนภาพของอาจารย์หลิง ใบหน้าของเธอยิ้มอ่อนราวกับกำลังปลอบโยน เจ้าทำได้ดีแล้ว เสียงนั้นดังขึ้น แต่พลังที่ได้มาจะไม่มีวันคืนกลับ จักรพรรดิหลับตา ภาพพระมเหสีและลูกปรากฏในห้วงความคิด ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเพียงชายที่แสวงหาความรู้ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเงาในร่างของตนเอง น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงจากหางตา ตกกระทบพื้นและกลายเป็นหยดหมึกสีดำ ทันใดนั้นหมอกที่ห่อหุ้มร่างเขาค่อยๆสลาย เหลือเพียงลมหายใจแผ่วเบา และรอยยิ้มจางๆที่เต็มไปด้วยความสงบ อำนาจที่แท้จริงคือการปล่อยวางเขาพึมพำ เสียงนั้นแผ่วเบาราวกับสายลม เมื่อประตูห้องเรียนเปิดออก รุ่งอรุณแรกของวันใหม่ก็สาดแสงเข้ามา แสงนั้นอาบทั่วร่างจักรพรรดิเหมือนชำระล้างความมืดที่ฝังแน่นในวิญญาณ แสงค่อยๆจาง เมื่อทหารเปิดประตูเข้ามา ห้องนั้นว่างเปล่า เหลือเพียงแหวนทองวางอยู่บนโต๊ะไม้จันทน์และกลิ่นกำยานจางๆลอยอยู่ในอากาศ มีเพียงเสียงกระซิบสุดท้าย ดังแผ่วเบาจากเงามุมห้อง เมื่อครูสอนจบศิษย์หนึ่ง ก็ถึงเวลาศิษย์นั้นต้องกลายเป็นครูคนใหม่ และในกระจกแตกบนพื้น ภาพสะท้อนของอาจารย์หลิง กลับกลายเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ ที่มองตอบด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น